เจริญธรรมในยามนี้แก่สาธุชนผู้มีศรัทธาในวิถีแห่งการตื่นรู้ทุกท่าน วันนี้เราจะมาวิสัญชนาธรรมในเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด แต่กลับเป็นเรื่องที่มองเห็นได้ยากที่สุด นั่นคือการตื่นจากอัตตาในชีวิตประจำวัน คำว่าอัตตาหรือตัวตนนั้นมิใช่สิ่งที่เลวร้ายในแง่ของสมมุติสัจจะ เพราะเรายังต้องมีชื่อ มีนาม มีหน้าที่การงาน และมีบทบาทสมมุติในสังคม แต่ความทุกข์ที่รัดรึงเราไว้นั้นไม่ได้เกิดจากการมีชื่อหรือมีหน้าที่ แต่เกิดจากการที่เราหลงเชื่อว่าชื่อนั้น หน้าที่นั้น และความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้น คือตัวตนที่ถาวรและเป็นของเราจริงๆ การตื่นจากอัตตาจึงไม่ใช่การทำลายตัวเองทิ้ง หรือการละทิ้งความรับผิดชอบในโลกฆราวาส หากแต่เป็นการถอนความเห็นผิดว่ามีเราอยู่ในสิ่งเหล่านั้น ลองพิจารณาดูเถิดว่า ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ความรู้สึกว่าเป็นตัวฉันเริ่มทำงานทันที เราตื่นมาพร้อมกับความกังวลว่า ฉันจะต้องทำอะไร ฉันจะทันเวลาไหม ฉันจะได้รับคำชมหรือคำตำหนิอย่างไรในวันนี้ อัตตาตัวนี้เองที่เป็นประธานในทุกประโยคของชีวิต และเป็นแบกรับน้ำหนักของความคาดหวังทั้งหมดเอาไว้ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเริ่มต้นที่การสังเกตเห็นเงาของอัตตาที่แฝงตัวอยู่ในทุกอารมณ์ความรู้สึก เมื่อมีใครมาพูดจาไม่เข้าหู ความโกรธที่เกิดขึ้นนั้นมักจะตามมาด้วยความรู้สึกว่า เขาทำกับฉันแบบนี้ได้อย่างไร เห็นไหมว่า ความโกรธเพียงอย่างเดียวนั้นมีน้ำหนักไม่มากนัก แต่เมื่อมีคำว่าฉันเข้ามาประกอบ ความโกรธนั้นจะขยายตัวเป็นยักษ์เป็นมารทันที เพราะมีผู้รับผลกระทบที่ชื่อว่าฉัน การตื่นรู้คือการเห็นกระบวนการสร้างตัวตนนี้อย่างซื่อตรง เห็นว่าใจมันปรุงแต่งสร้างบทละครขึ้นมา เพื่อปกป้องสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ในการทำงานเรามักจะยึดถือว่า ผลงานของฉัน ความเก่งของฉัน เมื่อได้รับคำชม อัตตาก็จะพองโตด้วยความภาคภูมิใจ แต่ในความภูมิใจนั้นเองก็มีความกลัวแฝงอยู่ กลัวว่าพรุ่งนี้จะทำได้ไม่ดีเท่าเดิม กลัวว่าคนอื่นจะเด่นกว่า นี่คือความทุกข์ที่แฝงมากับความสุขของอัตตา หากเราตื่นขึ้นมาเห็นว่า งานก็คือการประสานกันของเหตุปัจจัย มีทักษะ มีความเพียร มีโอกาส และมีเพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างประกอบกันขึ้นมาเป็นผลสำเร็จ โดยไม่ได้มีฉันเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ใจจะเบาลงอย่างประหลาด เราจะยังคงทำงานอย่างเต็มกำลัง แต่จะทำงานด้วยความโปร่งเบา ไม่ได้แบกศักดิ์ศรีที่หนักอึ้งไว้บนบ่า แม้แต่ในความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด อัตตามักจะมาในรูปของความหวังดีที่แฝงด้วยการครอบงำ เราอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น อยากให้คู่ครองเป็นอย่างนี้ เพราะลึกๆแล้วเรามองว่าเขาเป็นส่วนขยายของตัวฉัน เมื่อเขาไม่ได้ดั่งใจ เราจึงทุกข์เหมือนกับว่าแขนขาเราไม่รักดี การตื่นจากอัตตาในบ้านคือการเห็นว่า แต่ละคนก็มีวิถีแห่งกรรมและเหตุปัจจัยของตนเอง เรามีหน้าที่เมตตาและเกื้อกูล แต่ไม่ใช่การเป็นเจ้าของชีวิตใคร การละวางอัตตาในที่นี้จึงเป็นความรักที่กว้างขวางขึ้น เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของฉันเข้ามากำกับ การฝึกสติในขณะที่กินข้าว ขณะที่เดิน หรือขณะที่ใช้สื่อโซเชียล ล้วนเป็นสนามฝึกที่ยอดเยี่ยม ลองสังเกตสิว่า เวลาเราเห็นโพสต์ของคนอื่นที่ดูมีความสุขกว่าเรา ใจเราแวบหนึ่งมีความเปรียบเทียบเกิดขึ้นไหม ความเปรียบเทียบนั้นแหละคืออาหารชั้นดีของอัตตา มันทำให้เราขาดความพอใจในสิ่งที่มี และวิ่งตามภาพมายาที่โลกสร้างขึ้น การตื่นรู้คือการกลับมาอยู่กับความจริงตรงหน้า สัมผัสถึงลมหายใจ สัมผัสถึงร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก แต่เกิดจากการที่ใจไม่ต้องแบกตัวตนไปอวดใคร การมีชีวิตอยู่โดยไม่มีอัตตาไม่ได้หมายความว่าเรากลายเป็นคนไร้ความรู้สึกหรือเป็นหุ่นยนต์ แต่หมายถึงเรามีความรู้สึกที่บริสุทธิ์ขึ้น เราโกรธได้แต่ไม่นาน เพราะไม่มีใครคอยเลี้ยงความโกรธนั้นไว้ เราเศร้าได้แต่ไม่จม เพราะไม่มีผู้โศกเศร้าที่ถาวร ทุกอย่างกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านจิตใจเหมือนสายน้ำที่ไม่หยุดนิ่ง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอนัตตา เพื่อให้เราหลุดพ้นจากคุกที่ใจเราสร้างขึ้นเอง ความว่างจากตัวตนคือความเต็มอิ่มอย่างที่สุด เพราะเมื่อไม่มีเรา พื้นที่ของใจก็กว้างขวางพอที่จะรับทุกอย่างได้ตามความเป็นจริง ไม่ต้องคอยคัดกรองว่าสิ่งนี้ถูกใจฉัน หรือสิ่งนี้ขัดใจฉัน การปฏิบัติจึงไม่ใช่การทำให้ตัวตนหายไป แต่คือการเห็นชัดๆว่ามันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่ต้น มีเพียงกระแสของรูปธรรมและนามธรรมที่แปรปรวนไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น ขอให้ทุกท่านลองฝึกดูในวันนี้ เมื่อเกิดความรู้สึกรุนแรงใดๆขึ้นมา ให้ถามตัวเองเบาๆว่า ใครเป็นคนรู้สึก แล้วลองมองหาผู้รู้สึกนั้นดู ท่านจะพบว่ามันว่างเปล่า มีเพียงความรู้สึกที่กำลังทำงานอยู่ลำพัง และในความว่างนั้นเองคือความสงบอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีความสำเร็จหรือความล้มเหลวใดในโลกจะมาพรากไปจากใจท่านได้ อนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ปรารถนาจะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งอัตตา ขอให้ความเพียรในการเฝ้าสังเกตใจของท่านจงเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ยินดีในการละวางความถือมั่น ขอให้ท่านมีสติที่ว่องไวเท่าทันมายาแห่งจิต เห็นความจริงของธรรมชาติว่าทุกสิ่งล้วนอิงอาศัยกันเกิดขึ้น มิได้มีแก่นสารแห่งตัวตนให้ต้องยึดถือแบกหาม ขอให้ชีวิตประจำวันของท่านกลายเป็นวิหารธรรม เป็นที่อบรมปัญญาให้แก่รอบ จนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสง่างามและเป็นอิสระ ดุจบัวที่พ้นน้ำและไม่เปียกน้ำ ขอให้ทุกท่านถึงพร้อมด้วยความสุขสงบที่แท้จริงสืบเทิน